แม่กินข้าวนะครับ
พี่ปอน พี่ปอน ออกมานี่หน่อยค่ะ
ตองมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออตอง ตองมาพอดีเลยลูกพอดีกับข้าวเพิ่งเสร็จมากินข้าวกับแม่ก่อนไหม
กับข้าวแบบเนี้ยใครจะไปกินคะ พี่ปอนออกมาคุยกับตองหน่อยค่ะ
ปอนลูก ปอน ค่อยๆคุยกับตองนะลูกอย่าทะเลาะกันนะ
ไม่เป็นไรครับแม่ แม่พักผ่อนนะครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
พี่ปอน นี่มันเรื่องอะไรกันคะทำไมพี่ไม่กลับบ้านนะคะ อ๋อ มาอยู่บ้านหลังใหญ่โตกับยายแก่เนี่ยเหรอ
เงียบปากไปเลยตองก็เป็นเพราะตองไม่ใช่เหรอที่ไล่แม่พี่ออกจากบ้านเนี่ย ตองเอาแต่จับผิดแม่พี่บ่นว่าแม่พี่เนี่ยเหม็นบ้างรบกวนเวลางานของตองบ้าง พี่เลยก็ต้องเช่าบ้านให้แม่ของพี่อยู่ไงพี่ก็แค่อยากจะดูแลแม่มันไม่ได้เลยเหรอ
ก็ไม่ได้ไงคะตองบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิ พี่อย่าคิดว่าตองไม่รู้นะว่าเวลาพี่มาหายายแก่เนี่ยพี่ชอบซื้อของดีๆมาให้ไหนจะของบำรุงไหนจะเงินอีกพี่เอาเงินมาให้เขาคิดว่าตองไม่รู้หรือไงพี่ทำแบบเนี้ยแล้วต่อไปบ้านเราจะอยู่ยังไง
พี่ไม่ซื้อก็ได้แต่ให้ตองอ่ะเอาแม่พี่กลับมาอยู่บ้านของเราสิ
เอาแม่พี่กลับมาอยู่บ้านเราเหรอฝันไปเถอะแล้วพ่อแม่ตองอะฮะเขาจะไปอยู่ที่ไหนไม่มีทาง
พี่ชายของตองพ่อแม่ของตองยังอยู่บ้านเราได้แต่พี่กับแม่เนี่ยแทบไม่มีที่อยู่แล้ว
ก็พี่ชายตองเพิ่งตกงานอะจะให้เขาไปอยู่ที่ไหนฮะเราสองคนก็แต่งงานกันแล้วอะถ้าไม่ให้ครอบครัวตองมาอยู่ที่เนี่ยจะให้เขาไปนอนข้างถนนหรือไง
ตองพี่ก็บอกตองไปแล้วไงว่าก่อนที่เราจะแต่งงานเนี่ยพ่อพี่เสียไปตั้งแต่ยังเด็กแม่พี่เลี้ยงมาอย่างยากลำบากแม่พี่อยู่บ้านนอกนะหน้าร้อนยุงก็เยอะตอนหน้าฝนเนี่ยน้ำก็รั่วแถมหน้าหนาวเนี่ยลมก็พัดเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยพี่ยังไม่รู้เลยว่าแม่พี่เนี่ยผ่านมันมาได้ยังไง
แล้วพี่เองเนี่ยอยากจะตอบแทนบุญคุณแม่พี่คนเดียวหรือไงฮะตองเองก็อยากจะตอบแทนบุญคุณครอบครัวพ่อแม่ตองเหมือนกัน
นี่ตองพี่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเช่าบ้านในเมืองให้แม่พี่เลยเหรอ
ตองบอกพี่ชัดเจนแล้วนะว่าให้ส่งแม่พี่กลับไปอยู่บ้านนอกพี่ไม่ได้ยินเหรอ
ตองตองพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะแม่พี่ยังมีชีวิตอยู่แล้วพี่เนี่ยก็เป็นลูกชายของแม่นะพี่ยอมสุดๆแล้วนะตองพี่แค่เช่าบ้านให้แม่อยู่ในเมืองเพราะว่าพี่จะดูแลแม่เนี่ยมันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ พี่รู้ไหมเช่าบ้านในเมืองมันเสียเงินเท่าไหร่มันจ่ายเงินแพงขนาดไหนฮะ ตองบอกพี่ไปเลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยอย่าเอาเงินของพี่ไปให้ยายแก่นั่นอีกแม้แต่บาทเดียวเข้าใจไหม
ตองตอนที่เราแต่งงานกันเนี่ยตองไม่ได้ออกค่าสินสอดเลยสักบาทนะแต่ตองกลับให้พี่เนี่ยบังคับพี่ให้ออกค่าสินสอดให้ตองตั้งแปดแสนบาทตองบอกว่าจะเอาเงินก้อนนั้นอ่ะไปทำธุรกิจแต่พอน้องชายตองจะแต่งงานแล้วก็ซื้อรถเนี่ยตองก็เอาเงินนั้นอ่ะไปซื้อรถให้กับน้องชายเฉยเลยตองจำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะตองพูดอะไรกับพี่ไว้บ้าง แล้วหลังจากนั้นน่ะตองก็เอาครอบครัวของตองทั้งหมดอ่ะกลับมาอยู่บ้านของเราพี่บอกตองไว้เลยนะว่าพี่รักตองมากเกินไปตองจึงเอาเปรียบพี่แบบเนี้ย
อ๋อนี่พี่พูดแบบนี้นี่จะทวงบุญคุณตองเหรอ
ตอง ปอนอย่าทะเลาะกันเลยนะลูกพาแม่ไปส่งที่บ้านเถอะลูก
แม่ครับ แม่พูดอะไรแบบนั้นล่ะครับผมโตมากับแม่นะครับผมก็ต้องเลี้ยงดูแม่สิถ้าให้ผมทิ้งแม่ไปอยู่ที่บ้านนอกเพราะคำพูดของคนใจดำแบบเนี้ยผมก็ไม่สมควรเป็นลูกของแม่แล้วครับ
อะไรนะ เมื่อกี้พี่พูดว่ายังไงนะพูดอีกทีสิ
ตองอย่าโกรธเลยลูกอย่าทะเลาะกันเลยนะเดี๋ยวแม่จะกลับไปอยู่ที่บ้านนอกของแม่เอง
ตองพี่บอกไว้เลยนะถ้าพี่ไม่มีเมียเนี่ยพี่หาใหม่ก็ได้หรือจะไม่หาเลยก็ได้แต่พี่มีแม่แค่คนเดียวพี่ก็ต้องดูแลแม่สิเพราะบ้านที่เราอยู่เนี่ยมันก็เป็นเงินเก็บของแม่ทั้งชีวิตที่ซื้อให้กับพี่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ขอให้ตองและก็ครอบครัวของตองเนี่ยรีบเก็บของแล้วก็ออกไปจากบ้านของแม่พี่ซะเพราะว่าแม่พี่เนี่ยจะกลับไปอยู่ที่เดิม
นี่พี่พูดแบบนี้เนี่ยพี่จะเลือกแม่พี่มากกว่าเลือกตองอย่างนั้นเหรอ พี่ปอนพี่อย่าลืมนะว่าแม่พี่อ่ะจะอยู่กับพี่ได้อีกนานแค่ไหนอีกไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้วตองนี่ที่จะอยู่กับพี่ไปตลอดชีวิตนะ พี่ปอน นี่พี่กล้าตบตองเหรอ
ใช่ไงพี่ตบตองเพราะปากเสียๆของตองที่แช่งแม่ของพี่ต่อให้แม่ของพี่ตายเนี่ยพี่ก็ไม่อยากอยู่กับผู้หญิงอย่างตองการแต่งงานกับตองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของพี่เลย
อ๋อ นี่พี่ลืมเรื่องที่พ่อตองเคยช่วยพี่เอาไว้แล้วใช่ไหม ตอนนั้นพี่ไม่มีอะไรเลยนะถ้าพ่อตองไม่ช่วยพี่พี่จะได้ทำงานทุกวันนี้ไหม
พ่อตองช่วยพี่อย่างนั้นเหรอพี่เข้าไปทำงานเนี่ยถึงได้รู้ความจริงว่าพ่อของตองเนี่ยไม่เคยช่วยอะไรพี่เลยหัวหน้าเขาสัมภาษณ์พี่เพราะว่าเห็นความสามารถของพี่เขาเลยให้พี่ไปทำงานตอนนั้นพ่อของตองเนี่ยเป็นหนี้บริษัทด้วยซ้ำพ่อของตองเนี่ยจะไปมีปากมีเสียงอะไรกันล่ะพ่อของตองเนี่ยไม่เคยพูดถึงพี่ในแง่ดีเลยด้วยซ้ำแต่โชคยังดีที่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลย
พูดอะไรของพี่ฮะตองไม่เชื่ออย่ามาโกหกตอง
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยตองก็ไปถามคนในบริษัทเอาเลยก็ได้ไม่อย่างนั้นน่ะพ่อของตองเนี่ยจะโดนไล่ออกเหรอ ที่พ่อของตองเนี่ยไม่โดนฟ้องเพราะว่าพี่เนี่ยช่วยเขาเอาไว้ด้วยซ้ำทีเนี้ยใครช่วยใครกันแน่พอเหอะพี่ไม่อยากเถียงกับตองแล้วให้ตองรีบไปเก็บของแล้วออกไปจากบ้านแม่พี่ซะ
ไม่ ตองไม่ออกตองไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
ได้ ถ้าตองไม่ยอมออกไปดีๆเนี่ยพี่กับแม่เนี่ยจะไปฟ้องศาลให้ยึดบ้านแล้วพี่ก็จะหย่ากับตอง
เก่าสิ ถ้าคิดว่าทำได้เนี่ยก็ทำเลยเชิญ
ปอน ทำไมปอนพูดแบบนั้นล่ะลูก อย่างนี้ปอนก็ต้องเป็นพ่อไม้นะและต่อไปอ่ะปอนก็จะต้องอยู่คนเดียวตลอดเลยนะลูก แล้วแบบนี้แม่จะนอนตายตาหลับได้ยังไง
แม่ครับ แม่พูดอะไรแบบนั้นล่ะครับผมก็แค่ตัดคนที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากชีวิตเท่านั้นเอง ถ้าผมได้เจอคนดีๆเนี่ยผมคงได้แต่งงานแล้วล่ะครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมจะพาแม่เนี่ยกลับไปทวงบ้านคืน
เฮ้ย
ออกไปกันได้สักทีนะ ผมทำเรื่องเอาไว้แล้วว่าพวกคุณเนี่ยมันเป็นบุคคลอันตรายห้ามเข้าใกล้บ้านผมเด็ดขาด
พี่ปอน พี่ปอนตองขอโทษนะ คือพี่อย่าไล่ตองเลยนะ ตองรักพี่มากเลยนะพี่ปอน เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะ ถ้าพี่อยากจะไล่แม่กับพี่ตองออกไปอ่ะ พี่ไล่ออกไปเลยนะ แต่ว่าพี่ให้ตองเข้าไปอยู่ในบ้านเหมือนเดิมเถอะนะพี่ปอน
อ้าวอีลูกเวรนี่มึงพูดแบบนี้ได้ไงจะทิ้งแม่แล้วเอาตัวรอดคนเดียวงั้นเหรอวะฮะ
นี่ตอง แกจะทิ้งแม่กับพี่ได้ยังไง ตอนนี้ฉันตกงานอยู่นะเว้ย แล้วก็ไม่มีเงินด้วย แกนะต้องเลี้ยงดูพวกฉัน
โอ๊ย นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยฮะทำไมต้องมามีพี่มีแม่แบบนี้ด้วยก็ไม่รู้ทำไมไม่ได้ตายกันไปซะฮะ จะได้หมดภาระฉันสักทีเนี่ย
ขนาดครอบครัวตัวเองเนี่ยยังแช่งกันแบบนี้เลยแล้วตองเนี่ยจะไปเจอคนดีๆได้ยังไง แม่ครับเราเข้าบ้านกันดีกว่าครับอย่ายืนดูพวกบ้าทะเลาะกันเลยครับ
จ้ะลูกไป
พี่ปอน พี่ปอนอย่าทำแบบนี้นะคะพี่ปอน พี่ปอน
อะไรวะเนี่ย
กับคนที่เห็นแก่ตัวเราไม่จำเป็นต้องมีไมตรีให้